หนึ่งวันกับการกินอาหารสลับร้อนเย็น เฮ้ยมันมีไข่ด้วยไม่ให้หรอหนูสั่งแบบไข่
ไม่มี
<laughs>
ไม่เคยกินผลไม้ที่ต้องเป่า ชอบละสิ
อย่าหาทำ ตังตัง Channel สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับตังตัง Channel เย้วันนี้เราจะมาทำ challenge กันนะคะ แล้ววันนี้ก็ไม่ได้ทำคนเดียวเพราะว่าเดี๋ยวจะชวนมามามาทำด้วยกับ challenge ที่ว่าหนึ่งวันกับการกินอาหารสลับร้อนเย็น ก็คือว่าเราจะเอาอะไรที่ควรกินร้อนๆนะคะ มากินเย็นๆ แล้วก็เอาอะไรที่ควรกินเย็นๆ มากินร้อนๆภายในหนึ่งวันค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดหรือว่าจะตายนะคะสำหรับเมนูตอนเช้าเนี่ยตังตังเตรียมไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมนูแรกมื้อเช้าของเราจะเป็นอะไรค่ะ มาแล้วค่ะเมนูเช้าของเราตอนเช้าๆก็ต้องกินโจ๊กใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้เราจะมากินแบบเย็นๆกันค่ะอันนี้คือเอาออกมาจากช่องฟรีซนะแต่ว่าซื้อเมื่อเช้านะคะมันก็เลยยังไม่ได้เย็นขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะทำการ เติมน้ำแข็งลงไปด้วย ทำไปเพื่อใคร อร่อยดีนะ อืม มันก็ไม่ไม่ได้ถึงกับแย่อะ
อืม
คือมันยังมีความเป็นโจ๊กเพียงแต่เหมือนแค่เป็นโจ๊กที่ซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวาน เฮ้ยมันมีไข่ด้วยไม่ให้หรอหนูสั่งแบบไข่
ไม่มี
ป้าลืมใส่ไข่มาให้ <laughs> เฮ้ยหนีอยู่นี่
ไหน
นี่มาหาว่าป้าเขาหลอกลวงนะคะมีไข่
ไข่ต้มเหรอ
น่าจะสิหาไข่แดงก่อน
ไม่เคยเจอโจ๊กใส่ไข่ต้ม
อ๋อนี่ไงไข่แดง ปกติเราจะเจอแต่แบบไข่ไข่ลวกใช่ไหมที่มันแบบว่ายังไม่ค่อยสุกนะคะอันนี้คือมันสุกไปเลย
ที่หน้าตอนเทเอ๊ะทำไม
ไม่มีไข่แดง
ใช่ไม่เห็นไข่เลย
ถามว่ามันกินได้ไหมมันก็กินได้ค่ะแต่ว่าก็กินแบบอุ่นๆดีกว่าคือรสชาติมันเหมือนเดิมเลยมันไม่ได้เพี้ยนแปลกอะไรแต่ว่าก็กินแบบร้อนๆดีกว่า อันนี้ก็คือนมกับซีเรียลนะคะควันขึ้นเลยอะ อืมคือตัวนมร้อนอะดีแต่พอไปเจอซีเรียลที่มันแบบแย่ๆหน่อยนึงอะ
ซึ่งจริงๆตังไม่ชอบอะไรที่มันแย่
ใช่คือเป็นคนเวลาที่กินซีเรียลแบบเทปุ๊บต้องรีบกินปั๊บเพราะว่าเดี๋ยวมันโดนนมแล้วมันยุ่ยอะ
ๆอันนี้มันจะรับได้อยู่แล้วเพราะเราเคยกินนมร้อนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตัวตังอาจจะไม่ชอบซีเรียลที่มันเป็นลักษณะนี้
ใช่ อืมเหมือนแบบอากาศหนาวๆแล้วกินนมอุ่นๆอ่ะแค่อากาศมันไม่ค่อยหนาว
ตังกินไม่หยุดเลย
อร่อย
นะ
เดี๋ยวให้มาม่าไปเหมาโจ๊กเย็น
โอ้
A few moments later.
กลับมาสู่มื้อกลางวันค่ะหลังจากที่มื้อเช้าเราทรมานตัวเองไปแล้วนะคะ <laughs> มื้อนี้บอกว่าทรมานหนักกว่าเดิมข้าวขาหมู เคยกินเดลี่ควีนไหมมา ทะเล แล้วก็มีข้าวอันนี้ก็ไปแช่เย็นมาเหมือนกันส่วนอีกหนึ่งเมนูนะคะอันนี้คือแบบเป็นเกล็ดๆอ่ะยังไม่ถึงกับแข็งนะคะอันนี้ก็คือน้ำซุปแล้วก็มาพร้อมกับบะหมี่ค่ะอันนี้ก็แช่ฟรีซนะคะแต่ว่ามันยังไม่แข็งขนาดนั้นแล้วก็อันนี้แช่เย็นค่ะ ให้มาเลือกว่ามาจะเริ่มอันไหนก่อน
ก๋วยเตี๋ยวแล้วกันคิดซะว่ากินราเมนเย็นแล้วกัน
เออเหมือนบะหมี่เย็นเนี่ยตังอุตส่าห์สั่งเป็นบะหมี่เลยนะ
แบบเขาไม่เย็นแบบนี้ค่ะนี่เย็นเยือกเลย
นอกจากจะเย็นแล้วก็คือยังเป็นก้อนอีกด้วยน้ำซุปก่อนละกัน เป่าทำไมวะ มันเค็มจังปกติเวลาแช่เย็นแล้วรสชาติมันต้องเบาลงปะ
โอ้เข้มขึ้นสิ
อ้าวเหรอรู้สึกว่ามันเค็มก็เลยไม่รู้ว่าก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ยคือเค็มหรือว่าพอไปแช่เย็นแล้วมันยิ่งเค็มแต่นี่คือเย็นแบบเราดื่มน้ำเย็นๆเลยอะ
อืมเหมือนกินน้ำเย็นอ่ะ
เราจะมาลองลูกชิ้น อืมลูกชิ้นธรรมดาต่อไปคือเส้นจึงจึงจึง
โอ้ก้อนๆนั่นเลย
อืม เกี่ยวกันเลย ก็เหมือนบะหมี่เย็นอยู่นะตังรู้สึกมันเหมือนไอเนี่ยไอขนมหวานที่เยาวราชที่มันมีเส้นบะหมี่แบบเนี้ยเขาเรียกหมี่หวานคือตัวบะหมี่ไม่แย่นะแต่ตังรู้สึกน้ำซุปมันเค็มมากเลยเส้นอย่างเดียวอ่ะไม่แย่ทุกคนมันเหมือนกินแบบหมี่หวานที่มันเย็นๆใส่ในของหวาน
อืม
ภาพมันไม่น่ากินจริงๆ <laughs> เห็นไหมน้ำซุปมันแย่อะก็ลองดูค่ะเป็นอีกสีสันหนึ่งของชีวิตแต่มันจะทำให้รู้สึกว่าไม่อยากอาหารเลย จริงๆใครที่อยากลดน้ำหนักอะเอาเทคนิคนี้ไปทำเพราะปกติเราจะแบบหู อันนี้คือแบบอืมก็อิ่มแล้วนะ <laughs> อันนี้น่ากลัวกว่า ที่ทุกคนเห็นเนี่ยไม่ใช่ของปลอมนะคะอือหือ
อุ้ยแต่บางคนชอบกินใช่ป่ะ
อ๋อที่เป็นวุ้นขาหมูใช่ไหมเออเออเหมือ่นเคยเห็น่
ใช ใช
อยู่เห็นอยู่ยกเว้นว่ามันร่วง <laughs> พุดดิ้งขาหมูของเราโอ้โห นี่ไม่ได้ใส่ผงวุ้นหรือผงเจลาตินใดๆอะคะ
นี่คือคอลลาเจน
กินแล้วจะหน้าเด้งข้าวก็คือร่วน
ข้าวก็เย็นด้วยนะ
หนูกินอันนี้เปล่าๆก่อนละกัน
ชอบละสิ
อร่อยอยู่นะ
แต่ข้าวนี่ไม่ไหวไหมข้าวแข็งอ่ะ
อืม <laughs>
ถ้าเป็นข้าวร้อนกับอย่างเงี้ยกินได้
ไอเยลลี่อันนี้ก็โอเคอยู่คือ texture มันอร่อยนะคะมันเด้งๆหนึบๆแต่ไม่ชอบความเย็นที่มันเกิดขึ้นอ่ะ อร่อย
อืมรับได้
กินกับหมี่ไหม แต่มันเหมาะกับคนลดความอ้วนจริงๆนะ คือถ้ากินมันก็เคี้ยวไปแล้วมันก็รวมกันไปเลยอ่ะมันก็เลยไม่รู้เพราะมันเย็นเหมือนกันไปหมดเลยแต่อันเนี้ยมันติดเค็มจริงๆนะก็เลยรู้สึกว่าจากขาหมูที่รสมันเค็มใช่ไหมคะเจออันนี้ที่มันเค็มขึ้นมันก็เลยรู้สึกว่าหืมเค็ม
แต่ดีกว่าข้าวไหม
ดีกว่า นี่เมื่อกี้เรากินของที่ควรกินร้อนเป็นเย็นไปแล้วอันนี้ก็คือของที่ควรจะกินเย็นแต่ว่ามากินร้อนนะคะมีสับปะรดกับแตงโมจริงๆตังเป็นคนไม่กินแตงโมนะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันปนกับแตงโมหรือเปล่ากินมันเลยไม่ดีเลย อืม
ไม่เคยกินผลไม้ที่ต้องเป่า
ไม่แย่หน้าอย่างนี้คือไม่แย่
ไม่แย่แต่มันแปลกอะผลไม้ปกติเรากินเย็นๆน่ะพออันนี้มากินอุ่นๆมันก็เลยรู้สึกแปลก
แต่ว่าตั้งนึกออกแล้วตั้งเคยกินสเต็กที่มีสับปะรดอบอะวางอยู่ข้างบน
ๆอ๋อไอ้นั่นคือจริงๆเขาเอาไปย่าง
อ๋อใช่ใช่สับปะรดย่างสับปะรดก็เลยไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่แต่ว่าอย่าดมนะดมแล้วกลิ่นไม่โอเค
แต่ถ้าใครอยากกินอุ่นจริงๆให้กินแตงโมค่ะเพราะแตงโมมันมีความเป็นน้ำ
งั้นหนูจะลองนิดนึง
อ๋อหมอมานึกออกแล้วมันจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆสาลี่
เนื้อแบบโปร่งๆแบบก็ไม่แปลกแต่ว่าเป็นอะไรที่ไม่กินไม่ไม่กินเนี่ย
อันนี้ไม่ผ่าน
ก็คือกินเย็นๆดีกว่า
ใช่
Six hours later.
มาที่มื้อสุดท้ายที่เราจะไม่ทำอีกแล้วนะคะ challenge นี้ก็มีส้มตำค่ะกินแบบอุ่นร้อนแล้วก็โคคาโคล่ากินแบบอุ่นร้อนอันนี้เป็นลาบหมูค่ะคือตังเอาไปแช่ฟิตจนแบบ <laughs> แล้วก็มีปีกไก่ทอด
ก็เอาไปฟรีซเหมือนกัน
ใช่แล้วก็ฟรีซพร้อมน้ำจิ้มด้วยนะคะแล้วก็มีคอหมูย่างค่ะนี่ก็เอาไปฟรีซนะคะตังอยากลองส้มตำอุ่นร้อนก่อน
มาม่านึกว่าจะลองโค้กร้อนๆก่อน
อ๋อ อ่ะอ่ะร้อนจริงอ่ะเมื่อกี้คือเอาออกมาจากไมโครเวฟก็คือเดือดปุดๆโอ้ยกลิ่นก็ยังเป็นแบบโคคาโคล่าอยู่นะ
ได้อยู่ไหม
ไม่ซ่าเลยมันเหมือนโคคาโคล่าที่ ร้อน <laughs> มันเหมือนโคคาโคล่าที่ที่ไม่
เปิดไว้ไม่นานแล้ว
เปิดไว้ประมาณสองเดือนแล้วอ่ะคือไม่หลงเหลือความซ่าเลยแม้แต่น้อยคือแบบแต่ว่ายังมีความหวานอยู่ เหมือนมีแบบความอมเปรี้ยวเบาๆแบบเบาเบาส้มตำแต่ว่านี้น่าจะไม่แย่นะ
ระวังร้อนเปล่า
ธรรมดาแต่มันแบบไม่มีความสดชื่นเลยอะ
ไม่รู้รสชาติมันจืดเป็นเพราะว่าเราไปอุ่นแล้วน้ำน้ำมะละกอมันออกไงแต่ว่ามันไม่เข้มข้นมั้ง
แต่รสชาติก็จะไม่เหมือนส้มตำเพราะปกติส้มตำมันก็จะแบบอุณหภูมิห้องหรือแบบเย็นๆมะละกออะไรเงี้ยอันนี้ก็จะแบบกินแล้วอุ่นๆเหมือนไปนั่งกินส้มตำตากแดดก็คือไม่อร่อย
ลาบปิงซู
นี่
มันจะเคี้ยวเข้าไหมเนี่ย
<laughs> ระหว่างหมูกับฟันอันไหนจะหักก่อนกันไม่แต่ถ้านี้อร่อยเราอาจจะเปิดโลกบิงซูเลยก็ได้นะ อืมเย็น อย่าหาทำเหมือนกินแบบหมูดิบอะ <laughs>
อันนี้ไม่ไหว
แย่ที่สุดของวันนี้ยังเหลืออีกสองอย่างค่ะก็คือปีกไก่ทอดแล้วก็คอหมูย่างแต่นี้ก็ยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่เนี่ยจริงๆตอนแรกกะว่าแบบไปแช่ช่องฟรีซแล้วให้แบบน้ำแข็งเกาะเลย ยังเป็นคอหมูย่างอยู่ อืมนี่ก็รองเท้าแตะ
แต่ยังดีกว่าลาบ
คือลาบมันเย็นมาก <laughs> ด้วยความที่เหมือนลาบมันมีน้ำยำมันก็เลยเย็นเร็วมั้งพอมันเย็นเร็วก็คือแบบกลายเป็นเย็นแบบเย็นเย็นอ่ะอันนี้คือมันยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่แต่แบบมันเหนียวมากและเมนูสุดท้ายอันนี้ก็คือปีกไก่ทอด อืมหนังมันกรอบเลยอ่ะอืมไม่แย่นะทำไมตังรู้สึกว่าไก่มันหวานจังเลย <laughs> คือกินไปแล้วมันมีแบบรสหวานหวานเค็มๆอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออก็ก็ไม่ได้แย่
อาจจะเป็นเพราะเขาปรุงไก่มาแบบนั้น
อืมปรุงให้มีรสหวานด้วยอ่ะ
แต่ดีกว่าคอหมูย่าง
ข้าวหมูย่างพอมันเย็นแล้วมันทั้งเหนียวมันทั้งจืด เหมือนเคี้ยวรองเท้าแตะ
ก็คืออันเนี้ยถ้าจำเป็นจริงๆอ่ะสมมติไม่มีไมโครเวฟไม่มีอะไรให้อุ่นเลย ถ้าอยู่ในตู้เย็นอย่างเงี้ยยังพอจะหยิบมากินได้
ได้
ยังฝืนกินกินจนแบบกินแก้หิวได้
ไม่เหมือนหมูอะหมูแช่เย็นคือแบบอย่าหาทำ และวันนี้ก็คือ challenge กินของเย็นสลับของร้อนนะคะ อะไรที่ควรจะกินเย็นเราก็เอามากินร้อน อะไรที่ควรกินร้อนเราก็เอามากินเย็นค่ะ ก็ใครที่ดูอยู่นะคะ แล้วชอบก็อย่าลืมกด
ไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
นี่ ให้ tangtang ด้วยนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จะมาทำอะไรอีกก็ต้องติดตามนะคะ ใครชอบยังไงหรือว่าใครมี challenge อะไรอยากให้ทำก็คอมเมนต์มาบอกข้างล่างได้นะคะ ตังตังอ่านทุกคอมเมนต์เลย วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินได้กว่า <laughs> มองดูแล้วแบบจะกินอะไรดี